สวัสดีค่ะวันนี้น้องพอจะมาทานข้าวนี่ ข้าวต้ม ข้าวต้มไข่ต้ม หูเลอะเลย ข้าวไข่ต้มนี่ เดี๋ยวนะ โอ้ยหิวมากเลย น้องพอดหิวมากเลยครับ พอดหิวมากเลยครับ นี่วันนี้จะกินข้าวอยู่ที่ทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลย มา วันนี้แต่งตัวหล่อพอดไปเที่ยวไหนมาครับ พอดไปเที่ยวไหนมาครับ นี่ไม่ออกอ่ะ เก่งๆตบมือหน่อยเก่งๆยังไง ตบตบมือหน่อย ตบตบมือหน่อยครับ นี่นี่ นี่นี่ ไหนไหน ไหนไม่ออกให้ออกให้ ออกเอาออกเลยใช่ไหม นี่ออกให้แล้วอ่ะ นี่เก็บเลยอ่ะ ไหนไม่มี มีแต่ข้าวเนี่ยกินไหม อะไรหาอะไรน้องหาอะไรครับ น้องหาอะไรครับ พอกินด้วยได้ไหมพอจะกินข้าว น้องจะกินข้าว โหเก่งๆตบมือยังไงเก่งๆนี่เก่งๆตบมืออย่างนี้ เก่ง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 ไหนนกนกอยู่ไหนนกนก มีนกนกด้วย กินข้าวมีนกนกอยู่บนท้องฟ้าตัวตัวตัว อ่ะ อุ๊ยจับไม่ได้ครับ นกนกอยู่บนท้องฟ้าดูชิ มีกากาไหมกากามีไหม กากากา ไหนหนูจะกินอะไรไหนดูชิ มือมาชิเอามือมาเช็ดออกชิ โอ๊ยตกอีกแล้วนี่ ไหนกากาอยู่ไหนกากา กากากาอันนี้ กากากา กากากา ไหน ไหนปลาปลาอยู่ไหนปลาปลาปลาอยู่ในสระมีไหมเนี่ย ไหนครับ ไม่โดนปากเลยปากเด็กอยู่ไหน ปากเด็กอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่อ้ำเลยเก่งเก่ง ไม่จับไม่จับ เดี๋ยวมันเลอะไหนนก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 นู้นนู้นอยู่ตรงไหมเห็นกิ่งไม้ตรงนั้นไหม โอ้โหโอ้โหเอาไข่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  เอาไข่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 ไหนใครจะกินไข่ไข่ นี่ไข่ไข่ให้น้อง นี่ไข่ไข่ให้น้องพอสนี่จับไม่ได้ จับไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะดูสิ มันจะเลอะครับ ไหนตรงไหนเอาตรงนี้ไหม ตาเอ น้องจะไปไหน น้องจะไปไหนครับ เก่งๆจังเลย <laughs> ไหนเอานั่งลงนั่งลง ครับไหนพี่แพมไปไหนพี่แพมไปลง แพมไปเล่นน้ำแล้วเหรอ พี่แพม ให้น้องไปด้วยไหมแพม เว้ย รถไถมา รถไถมาไหน แพมให้น้องไปด้วยไหมแพม เก่งๆจังเลย ไหนดูรถไถ <laughs> สิเบิ้งรถไถมักแห้ง มักหลาย รถไถไถไหนไหน ไถไถไปไหน ไถไถกลับบ้านแล้วไถไถกลับบ้านแล้วครับ นะไถไถกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านนะไถไถ กลับบ้านนะไถไถ บ๊ายบายครับ น้องพอจะกินข้าวต่อเดี๋ยวน้องพอจะไม่มีแรงขับรถไถ น้องพอจะไม่มีแรงขับรถไถ พี่แพมไปไหนมาแพมกินข้าวกับน้องไหม นะ แพมกินข้าวกับน้องไหม เอาแพมไปแล้วแพมไปแล้วไปแล้วครับ
ถ้าไม่อ้ำพี่แพมโดนแซ่นะ
แต่ถ้าไม่อ้ำพี่แพมจะโดนแซ่ <laughs> แพมจะโดนแซ่เลยเหรอถ้าไม่อ้ำน่ะ
อ่ะพอไม่อ้ำ พอจะโดน
เก่งเก่ง เหรอ เก่งเก่งจังเลยอู้โดนเสื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้ไปชัก ได้ไปชักชักให้ ชักชักให้น้องพอดครับ นั่นวะ เก่งเก่งจังเลย เก่งเก่งจังเลยอ่ะ เก่งมากเลยพี่พอดเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอีกแล้วครับ ทุกครั้งที่น้องพอดเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านแบบนี้จะกินข้าวได้เยอะมากเลย บรรยากาศมันก็ดีด้วยเนาะ ไหน เอาอีกไหม กินเยอะๆครับ กินเยอะๆครับ บุ๋มไม่ทำ มันเลอะ บ๊ายบายบ๊ายบายน้องพอดไปกันนะครับ อันนี้นี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้บ๊ายบายน้องพอดไปกันนะครับ บ๊ายบายน้องพอดไปกันนะครับ